พามาชมรถในบูธมิตซูกันครับทุกท่านนะฮะวันนี้มิตซูเอารถอะไรมาโชว์กันบ้างนะครับ เปิดตัวรุ่นใหม่มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นมีอะไรดีๆ มาให้กับ พี่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะฮะส่วนใครที่เข้ามาชมในงานนะครับ งานเริ่มพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับพี่ๆมาดูกันเลยครับ triton หน้าใหม่ปี ยี่สิบหก ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ พี่มาดูกันได้นะครับ Xpander นะฮะเนี่ยปรับกระจังหน้าใหม่เพิ่มออปชันนะครับ กล้องรอบคันนะครับผมระบบ Diamond Sense เนี่ยมาเต็มเลยนะฮะ X-Force นะฮะก็แต่งมาโชว์นะครับโอ้โหมี สอง คัน สาม คัน สี่ คันนะฮะมาดูกันได้นะครับ กระเป๋านะครับล้อล่างนะครับสำหรับคนที่จองในงานครับนี่แบบนี้นะครับจองรถรับฟรีนะครับมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ รุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สำหรับปาเจโร่นะครับแล้วก็สำหรับ triton ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือส่วนลดแสนสองนะครับดูตัวไหนมาดูกันในงานนะครับ มาคุยโปรโมชั่นนะครับ พร้อมจบทุกเคสทุกคันนะครับ โปรจริงไม่ขายฝันนะครับพี่ๆ ติดต่อผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ